บอกว่าอย่าเพิ่งมายุ่ง
วันนี้มัน alert มากเลย มันไม่ยอมหยุดวิ่งไปวิ่งมา
วันนี้ไม่ยอมหยุดเลยค่ะแบบว่า กวนตลอดเวลาเลย
ขุดดินไม่ได้เลย มันวิ่งชุบชับชุบชับชุบชับเลย
อันนี้ มา ไม่รู้ว่า ไม่มีเพื่อนเล่นมานานแค่ไหนแล้วค่ะ
ไม่มีเพื่อนเล่นเลยโหคนมานี่
ทำงานไม่ได้เลย
วิ่งมาเกาะใหญ่
เดี๋ยวจะไปปลูกต้นไม้ พอแล้ว พอแล้วให้ดับ
ทำไมวันนี้ alert มาก เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้วเมีย
เลยไม่มีสมาธิการทำสวนเลยโดนก่อกวน เนี่ยมันก็จะงับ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 กางเกง
เบาๆนะเบาๆนะ
สวัสดีโซเชียล บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวมาลองต้นพยุง <laughs>
รอก่อนรอก่อน
มีเพื่อนคอยป่วนอยู่ตลอด
โอเคเปล่า โอเคช่วยกันทำเนี่ย
กบกบกบ <laughs> อะไรไม่ยอมช่วยเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่ยอมช่วยแล้วก็ยังมาขวางอีกนะ เฮ้ยตะขาบ
ไหน
ลงไปแล้ว
โอ้หมดปุ๊บเลย
ตะขาบตัวเล็กๆเถิบหน่อยจ้า
นี่ต้นพยุง
เถิบหน่อยจ้า
แบบไหนจ้า แล้วขุดดิน โอ้เต็มจอเลย
ในนี้มีสัตว์ป่าด้วยจะบอกให้ทั้งนั้นอะ
เหรอ
เห็นตะขาบตัวเล็กๆ